สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คำเตือนค่ะ วิดีโอนี้นะ จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะ เหมาะกับบุคคลอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะ เมื่อวานถ้าใครดูคลิปสั้นจะเห็นอันนี้นะ หนูไม่ได้ลงคลิปยาวแต่ลงคลิปสั้นให้ทุกวันนะ ทุกคนในคลิป short อะคลิป short อะคลิป short ทุกคนต้องไปดูนะ ได้ค่ะ นี่ เมื่อวานเมื่อวานนะเอาฮะเวิร์เมื่อวานก่อนเด้อ ได้ศูนย์จ้า อ่า อันนี้ได้อะไร ศูนย์สี่สาม นี่ ศูนย์ นี่ สี่สาม นะจ๊ะนี่ เก้าเก้าไหม เก้าเก้าไม่มีนะ แต่ว่ามีศูนย์สามค่ะ สองสองหกเจ็ด ขออภัยอันนี้นะ เนี่ย ห้าม ใครตามก็ได้อยู่นะทุกคน ถ้าใครไม่ตามในคลิปสั้นก็คือไม่ได้นะคะ เราลงให้ทุกวันนะสำหรับคลิปสั้นนะ มามามา มารอบต่อไปกันเลยครับ เก้าหนึ่ง นี่นะคะทุกคน คุณจะวินหกตัว วันนี้มีวินหกตัว วินห้าตัว แล้ววินสี่ตัวนะ อ่า มา มาวิน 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 อ่า มา เอ๊ะ อ่า ได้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  ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้า สองหนึ่งสองห้าสองแปด สองหนึ่งสองห้าสองแปด ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้า ถ้าไปแค่นี้นะคะ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า สองหนึ่ง สองห้า สองแปด แล้วไป เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด ได้ วันนี้เขาแยกกันนะทุกคน ไปตามใบทุกคน วันนี้ก็รอบวัดใจอีกแล้วนะจ้าแฮวน้อง ผิดถูกอย่าว่ากันนะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ทุกคนจ๋า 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 ต้องเรียกแม่แม่ใช่ไหม เขาเห็นเขาเรียกกันแม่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  แม่แม่ไป แม่แม่อ่า แม่แม่ก็ไปแบบระมัดระวังนะคะ แม่แม่จ๋า นี่หนึ่งหนึ่งอ่า สาม นี่ก็คือจับให้เท่านี้นะคะทุกคน เพราะว่าหนูก็มองจากสายตานะ จะจะให้เยอะไปกว่านี้ก็คงไม่ได้ เพราะมันมันอยู่ในนี้หมดแล้วนะ หนูวินอันนี้แหละ อือฮึ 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 เด่นยังนอ มือนี้เด่นยังนอ นะครับ เป็นยังไงล่ะสองศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าสองหนึ่งสองห้าสองแปดนะเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดทุกคน <laughs> อีหลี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  เน้นอะไรบ้างคะเน้นอะไรบ้างคะเด่นเด่นศูนย์กับสี่นะศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะขีดเส้นใต้คือเน้นนะคะทุกคนอืมกันเก้าห้าเก้าแปดไว้หน่อยนะทุกคนนะประมาณนี้แหละค่ะทุกคนเก้าห้าก็อยู่ในนี้แล้วเพิ่มมาเก้าแปดแค่นั้นเองไม่มีอะไรแล้วทุกคน <laughs> แม่แม่ทั้งหลายนะคะชอบตามไม่ชอบผ่านให้เพียงแค่แนวทางนะคะถ้าใครอยากสนับสนุนแก้วก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ในปุ่มขอบคุณได้เลยนะคะจะได้เป็นกำลังใจนะจะได้เป็นกำลังใจในการคำนวณให้นะคะทุกคนขอให้โชคดีนะคะผิดถูกอย่าว่ากันนะให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ